สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ พิเศษครับพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านครับรอคอยอยู่ครับผม เลขของปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางตัวเลข งวดนี้ปู่ให้มา เน้นๆคือเก่าเด้อครับผมครับปู่ก็ห่างหายไปโดนครับพี่น้องเนาะ ครับจังใดก็รับชมรับฟังเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง หนึ่งตุลาคมหกสิบหกกับแนวทางตัวเลขของ ปู่สำนักสงฆ์ป่าช้าครับพี่น้องครับ อย่าเผยอย่าพลาดครับพี่น้องเลขปู่ มีบ่หลายหางครับพี่น้องครับเขาสามตัวกับมีเด้อครับพี่น้องเลขของปู่ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับปู่ป่าช้า เก่ามาเชียร์กับขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และก็อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขปู่ปราสาทกันเลยครับ เก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ปราสาทครับผม
อูน้ำเส้กราบนมัสการครับ
เอ่อขอ เอออูน้ำชัยขอเจริญพรเห็นอูน้ำชัยอยู่เด้อตอนไปเยี่ยมเอ่อโยมแม่เจแดงทั้งครอบครัว
ครับผม
ไปเห็นอูน้ำชัยอยู่
อูน้ำชัย
ฮะ ครับ
ครับ
ไปเยี่ยมโยมแม่เจแดงอยู่โรงพยาบาลโอ้หายังหักกันก็ดีใจน้ำอยู่นอ
ครับผม
อืมครับผม
ก็เป็นเอาไปย้ำ
บ่มีหยังตอก
ครับ
มือว่านนี่ก็เป็นมือวันพระปกติแล้วหลวงปู่ภาษากะงดออกคลิปโดนแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่า เอ่อบ่ได้ให้หวยใหญ่ให้แต่หวยลาว
ครับ
หวยลาวคนบ่สนใจคนโทรไปก็ถือมันขึ้นก็ถืออยู่หนึ่งศูนย์มันสองเครือเด้หนึ่งศูนย์นี่เนาะ
ครับ
ครับปู่
กะกะคันจังได้กับพิเศษหวยลาวกะโทรมาถามมาเอารถก็ได้แต่บ่ออกคลิปก็ได้โทร
หวยเล่าวันจันทร์บนนะปู่เนาะ
ครับ
ครับผม
โทรมาแล้วไปเล่นเด้อหวยลาวเป็นบ่พลาดดอกคือทุกงวดเลยหวยลาวอ่ะนะ
อ๋อได้ครับปู่
อ๋อครับผม
จันจันจันพุธศุกร์จันพุธศุกร์คือทุกงวดเลยถึงว่าเราหกงวดแล้วเฉพาะหวยลาวนะ
ครับโอ้ปู่
แต่ว่าวันนี้มาย้อนใส่หวยไทยหวยใหญ่กันได้มื้อนี้กับมันจะออกแล้วมื้ออื่นเนาะมือออกเลขแล้ว
ครับผม
ครับ
ให้รีบบอกนำ เอฟ ซี ทางต่างจังหวัดคือว่าฟังในทั่วประเทศไทยอยู่หลวงปู่ภาษาก็บ่ออกโดนแล้ว
ครับ
เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มันก็ แรงแห้งมาฝนมาพายุพึ่งเขาพึ่งตกฝนก็ได้เนาะ
ครับผม
ครับ
เอ่อมื้อคืนวันพระ ประมาณสักตีสี่ของมื้อคืน ของมื้อเช้าวันพระคือมื้อเช้ามาเป็นมื้อบุญข้าวสากเข้านะภาษาอีสานเนาะ
อืมครับปู่
ครับปู่
พอดีมีพระองค์หนึ่งพระประมาณแปดสิบกว่าปีนี่แหละมาหาหลวงปู่ ความความในในในฝันนี่เนี่ยในฝัน
ครับผม
มาหาหลวงปู่เพิ่นก็เลยว่า มื้อนี้พาผีพวกผีปีศาจมารับกองบุญกองท่านของวันเขาพรรษาย่อมประบาลเพิ่นปล่อยมาแล้วก็สิพามามาเขานิมนต์พามากับพามาสั่นแล้วหลวงตาเอ้ยเพิ่นว่าหลวงหลวงปู่คนนั้นเว้านะ
ครับ
ครับ
บัดนี้ก็เลยว่าบ่มีหยังดอกบ้านเฮามันมักเล่นเชียงตะดวงแหละหลวงปู่สดอกบ้านเชียงตะดวงล่ะ เลขน้อยเลขใหญ่แต่ว่าถนัดเลขเล่าวเอาเดียวกันเลขเล่าวภาษาคือกันล่ะถืออยู่ที่แหละหลวงปู่สำหรับเลขเล่าวถืออยู่
อืมครับผม
ครับ
ถือว่าหาหัวกวดแล้วนะจันพุทธสุขตลอดอยู่สนอกเออข้าจันเอาเลขไข่ไปเสียงเบิ่งเด้อนะเราบอกนะ
ครับ
ครับปู่
เราเราบอกว่าเอาเลขไข่ไปเสียงเบิ่งเด้อมื้อวันที่หนึ่งตุลาคมนี่เออเป็นอันกะเลนเดอร์หนึ่งหกเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งระหว่างสิเนี่ย
หนึ่ง
ลองเบิ่งนะครับ
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
นั่นละว่านะ
ครับ
ครับผม
ละว่าจังสี่ละหลวงปู่คนนั้นแหละกันเราก็อยู่น้ำจนฮอดเออยังบ่กลับดอกสิกลับพุ่นละเอ่อตื่นมื้อเช้าของมื้อ วันที่สามสิบพุ่นละจะสิกลับเพราะว่าเนื่องจากนั้นเอ่อ ท่านผู้ใดอยากได้เล่นมันโหลดหนึ่งหกเจ็ด หกเจ็ดหนึ่ง
ครับ
กลับไปสมาเอาละว่านะ
ครับปู่
บัดนี้ก็เลยว่าไอ้ทั้งผีตัวหนึ่งขึ้นไอ้ผมขอฝากนะเด้อพนะผีตัวมานำกันกับหลวงปู่นะ
ครับ
ขอฝากนะเด้อผีเอ่อมารับข่าวสารแล้วสิกลับดอกบอกเล่นรถเป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่แท่งหลายๆโหลดพนะพนะ
โอ้
ผีนี่ว่าดิ
ครับ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
ก็เลยเสด็จเลยเสด็จความฝันเลยไปเขียนเลยนะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เด้อครับผม ครับ
ผีบอกหนคนบอกขึ้นบ่น้อครับ
จากเดี๋ยวแต่ว่า แต่ว่ามือเพิ่นมารับข่าวสารกันละหลวงพ่อพามาหลวงพ่อเฒ่าเนี่ย
ครับ
หนึ่งหกเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเด้อหลวงพ่อบอกอ่ะให้ซื้อตัดเล่นเอารถนะแล้วก็ทั้งผีคนมานำผ้ายามนี่นะยามทั้งทั้งยามทั้งถุงปุ๋ยแล้วจะมาเอาของ ของสินของท่านของมือบนเขาสากนะ
ครับปู่
ครับ
ว่า ซื้อเด้อหนึ่งสี่สี่หนึ่งซื้อรถซื้อเด้อหนึ่งสี่สี่หนึ่งเด้อพระผีตันวานะ
ครับ
ครับ
นั่นล่ะกะเลยบอกญาติโยมทุกผู้ทุกคน ผู้ใดสนใจกะเอ่อโทรมาถามได้เด้อเบอร์ บอกอากาศได้ว่าเบอร์นี่
ได้ครับปู่
อ่าศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ครับผม
แปดหนึ่งเก้า
แปดหนึ่งเก้าครับผม
แปดหนึ่งเก้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดหก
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 ครับ
เอ่อสงสัยยังกระจันนรถแต่ว่า บ่เพื่อนเอ่อ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายแล้วก็ทางด้านช่อง YouTube เพิ่นก็ซอยมาหลายแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือเหลือประมาณ สองพัน กว่าบาทเงินบ่พอนะ
ครับ
ครับปู่
เหลือ สองพัน กว่าบาทที่ที่เรื่องที่ เอ่อเขาเขามาเพิ่มเอาผ้าเอาค่าค่าพาหนะขนส่ง สองพันห้า
ครับ
เอา คือจ่ายหมดแล้วเราเอาเหลือ สองพันห้าร้อย เด้อพะนะก็เลยนี่คือของส่งของที่ เป็นโรงเย็นโรงเย็นแล้วก็โรงโรงศพข้างในนะ
ครับปู่
ครับ
โลงศพข้างในนี่เพิ่นแถมมาพร้อมแล้วก็โลงเย็นพร้อมเอ่อศรัทธาโยมก็ซอยมานะขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ทุกคน
ครับ
อืม ครับ
ก็ได้บอกทุกคนล่ะบอกก่อนบอกไปยังทุกคนเฮาสุดสายของเฮานะบอกบุญไปแล้ว
ครับปู่
ขาดราคาน้ำมันเขาว่าเขาขาดเขาเติมน้ำมันมา สองพันห้าร้อย ปะนะมาส่ง
ครับผม
ครับ
เอาข้อที่จากไปกระมงยังหลายกับขั้นอยากโทรมากับศูนย์ แปด สอง แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หกโทรมาถามได้เด้อ
ปู่ปู่เปลี่ยนเบอร์บ่ครับปู่
บ่กับเบอร์เบอร์เบอร์นี่กับเบอร์เก้าเก้าละเบอร์นั้นคือว่าเบอร์สลับ เอฟ ซี ที่เพิ่นถามหวยนะว่าตรงๆสินะนะ
อ๋อ
ครับ
ครับครับ
อ่าส่วนเบอร์นี่กับเบอร์เก้าละศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ ห้า สอง แปด หกใส่มาหลายปีแล้วคือเก้าละนะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าเบอร์นั้นเป็นเบอร์เบอร์นั้นเป็นในเป็นเบอร์ที่รับสลับ เอฟ ซี ที่เพิ่นโทรมาถามอ่าโชคสามลาบ ศูนย์ แปด สอง แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หกนะ
ครับ
สำหรับโทรมาถามโชคลาภโดยตรงเลยนั่นแต่ว่าสำหรับเบอร์นี้ก็สำหรับถือมาตลอดเบอร์ที่ท่านคุยอยู่ขณะนี้นะ
ครับปู่
ฉะนั้นส่งข่าวถึง เอฟ ซี อยู่บางประเทศเด้อจะฟังรายการอยู่ก็โทรหาแน่นะโทรหาแน่อยู่ต่างประเทศว่าว่าเป็นฟินแลนด์ก็ดี
ครับ
ครับผม
อยู่ฟินแลนด์ก็ดีอยู่เยอรมันก็ดีนะเยอรมันก็ดีเพิ่นฟังอยู่เด้
ครับ
เพิ่นว่าเป็นยังคือ
ครับปู่
ครับปู่
ว่าส่งคือเป็นยังคืออัดรายการของน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์แน่พะนะอ๋อซองอื่นเพิ่นมาขอก็เลยอัดไปแต่นัดก็บ่ถือดอกเลขง่ายบ่ถือดอกบอกตรงๆจังซี่ล่ะสะดอกแต่ว่าเลขน้อยถือดีดีเด้สะดอกเลยบอกเขาเจ้าว่าจังซั่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่เล่นเลขน้อย
อืม ครับ
เลขลาวนะ
เรียกเล่าเดี๋ยวนำเชียร์พารวยสิมาตามนำเสนออีกครั้งหนึ่งเด้อปู่
เออขั้นขั้นขั้นมันอัดขั้นกันได้ดีเพราะว่ามันมันบ่ายโมงปุ๊บได้แล้วเด้
วันจันทร์
ครับปู่
ครับมื้ออื่นเนาะปู่เนาะหรือว่าวันจันทร์
นะ เออมือมือบ่ายโมงบ่ายโมงปุ๊บได้โลดเลขเล่านะ
ครับ ได้ครับปู่เดี๋ยว
ของ
มาตามอีกทีหนึ่งครับผม
ครับ
เอ่อก็ที่จากไปก็จะเริ่มเด้อญาติโยมทุกคนทุกคน เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ของ
ปู่นำชัย
น้ำเชียร์หรือว่าทั้งอูน้ำชัย
ครับผม
ว่ารูปรอนี่แหละขันเอานั่นไปดอกเบิ่งอยู่ไปเยี่ยมเจแดงไปเยี่ยมเจแดงอยู่
ครับ <laughs> ครับผม
โรงเจแดงอยู่ในโรงพยาบาลน่ะ
<chuckles> ครับผม
ครับปู่ครับ
เออกะขอบคุณหลายๆไปเยี่ยมเพิ่นกะหักหอมกันที่เก่าล่ะอ่าก็ขอบคุณหลายๆเด้อก่อนที่จบนี่ก็อำนวยพรให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคน
ครับปู่ ครับ
เอ่ออย่าเจ็บอย่าจนขอให้ถึงเลขก็คือหนึ่งของเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเด้อ
ครับ
ครับปู่
เออแล้วก็กับหนึ่งสี่สี่หนึ่งเท่านั้นนะบอกเท่านี้เด้อ
หนึ่งหกเจ็ด ครับ ครับ
ครับผม
จ้าขอเจริญพ
ปู่
กราบ
ร
ครับ
นมัสการครับปู่
ครับนมัสการครับ ครับพี่น้องครับผมเลขปู่ป่าช้าครับพี่น้องเนาะก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับผมครับเลขหนึ่งหกเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งนี่แหละครับพี่น้องเนาะตัดเลนหนึ่งหก หกหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหกครับพี่น้องหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับแล้วก็เลขผีบอกอีกตัวหนึ่งเด้อครับพี่น้องหนึ่งสี่สี่หนึ่งครับผม บนล่างตัดเล่นครับพี่น้องเนาะครับเอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยรวยเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะสำหรับสำหรับเลขลาวพัฒนาเดี๋ยวเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์พารวยจะ มานำเสนอ เลขปู่วันจันทร์เด้อครับพี่น้องครับผมวันจันทร์เจอกันครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยกับปู่ป่าช้าครับพี่น้องเนาะ ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันหนึ่งตุลาคมหกสิบหกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ